เทคนิคสร้างทีมขายให้อยากเก่งปิดการขายลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าบอกต่อซื้อซ้ำ เทคนิคนั้นคืออะไรครับ เทคนิคก็เกิดจากการอบรม แล้วทีมขายของท่านล่ะครับ อบรมครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ผมได้ยินหลายคำถามเลยว่า เฮ้ยทำไม เอช อาร์ ต้องมาดูแลฝ่ายขายในเรื่องของการอบรมด้วยเหรอ เป็นหน้าที่ใครล่ะครับ แล้ววันนี้ท่านผู้จัดการฝ่ายขายได้มีเวลาเสียเวลาสละเวลาในการสรรหาการพัฒนา soft skill เหล่านั้นหรือเปล่า และนี่คือต้นเหตุสำคัญที่โอกาสสูญเสียในการเพิ่มยอดขาย จากการที่ไม่ได้โฟกัสเอา เอช อาร์ มาดูแลฝ่ายขาย หากท่านเอา เอช อาร์ มาพัฒนา soft skill เอช อาร์ ดี เพิ่มทักษะในการปิดการขายให้กับฝ่ายขายแบบมีประสิทธิภาพแล้ว แล้วอะไรจะเกิดขึ้น ผมเห็นแต่ยอดขาย
บิตเซตที่ปรึกษาประจำมือขวา CEO ที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไป ติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วนจำนวนจำกัด